ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาที่ สีลมซอย 20 นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบรรยากาศ แห่พระแม่อุมานะครับ ที่สีลมนะครับ ทุกคน นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ ตอนนี้ถนนยังไม่ปิดนะครับ ถนนยังมีรถอยู่ อีกหน่อยก็จะปิดถนนนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศแห่พระแม่อุมานะครับ ประจำปี จะมีปีละครั้งนะครับ ที่วัดแขกสีลมนะครับ ทุกคน ใครที่จะมาร่วมงานแห่พระแม่ตอนนี้ก็ยังทันนะครับ งานกำลังจะเริ่มนะครับ แต่แห่พระแม่ก็น่าจะประมาณทุ่มนี่แหละ ประมาณทุ่มกว่า ตอนนี้ถนนก็ยังไม่ปิดนะครับ
ที่เดินออกมาด้านหลัง
วันนี้พวงมาลัยขายดีเลยนะทุกคน ใครจะมาร่วมงานก็มากันได้นะครับ ยังทันนะครับ นี่คือบรรยากาศ แห่พระแม่อุมาที่วัดแขกสีลมนะครับ ประจำปีนี้นะทุกคน บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ งานกำลังจะเริ่มนะครับ ตรงข้ามก็เป็นถนนสีลมซอย 20 นะครับ รถเมล์สาย 77 ก็ผ่านนะทุกคน ใครจะมาตอนนี้ก็ยังทันนะครับ ยังไม่ปิดถนนนะครับ ก็เลยจะวุ่นวายกันหน่อย อีกหน่อยก็ปิดถนนไม่ให้รถวิ่งนะครับ
ไอ้ดายังตัวเก่งแม่ น่าจะจับผูกเชือกไป ป้า
โอ้ตอนนี้ เริ่มแล้วครับ เริ่มปิดถนนแล้ว เริ่มปิดถนนแล้ว นี่ครับ เป็น ราชรถนะครับ ที่จะแห่วันนี้นะครับ ก็จะมีราชรถพระกฤษณะนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ครับนี่ ราชรถพระกฤษณะนะครับ แล้วต่อมานะครับก็เป็นราชรถพระกัตตวรายันนะครับนี่ และสุดท้ายนะครับราชรถพระแม่ ศรีมหาอุมาเทวีนะครับจะใหญ่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ โอ้ตอนนี้ก็เริ่มจะปิดถนนแล้วนะครับ น่าจะปิดแล้วหรือว่ายัง นี่ครับ น่าจะเริ่มปิดแล้วครับทุกคนปิดแล้ว นี่ทางเข้าที่จะไปไหว้พระแม่นะครับตอนนี้ก็แน่นเลยนะครับ สวัสดีครับคุณอาทร อยู่ที่วัดแขกสีลมนะครับใครจะมาร่วมแห่พระแม่ก็มากันได้นะครับนี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศ ก่อนจะเริ่มงานแห่นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายทอดให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แถวที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ก็คือ จะเข้าไปไหว้พระแม่นะครับ นี่ครับ เข้าแถวนะครับ นี่แถวยาวไปถึงโน้นเลยทุกคน
ปล่อยไหลมากอีกแล้ว รถทหารเข้ามา
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ โอ้ทหารตำรวจมาเต็มเลยนะครับ ทหารตำรวจมาเต็มเลยทุกคน นี่ครับคนเริ่มจับจองที่นั่งแล้วนะครับทุกคน จับจองที่นั่งกันแล้วนะครับ ยังไม่ปิดถนนนะโอ้ทหารมาแล้วครับทหาร นี่ก็ซุ้มที่เขาจะมา ไหว้นะครับเวลาแห่ขบวนแห่นะครับเป็นซุ้ม องค์ร่างทรงต่างๆนะครับก็จะมาจัดซุ้ม บรรยากาศก็อาจจะวุ่นวายหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงจัดเตรียมนะครับทุกคน เวลาแห่จริงก็จะประมาณ น่าจะทุ่มหนึ่งอะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศการจัดเตรียมงาน ก่อนจะแห่นะครับ นี่ก็คือ ซุ้มต่างๆนะครับที่เข้ามา เหมือนพูดง่ายๆเหมือนมาแสดงความเคารพพระแม่พระแม่จะแห่ผ่านตรงนี้ไงครับ เดี๋ยวก็จะมีซุ้มต่างๆมา แสดงความเคารพอยู่ตรงนี้ ขออภัยด้วยนะครับถ้าพูดผิดถูกนี่ครับ จะเป็นซุ้มต่างๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดียายแต่รออยู่ใช่ไหมคนเยอะมากนะครับมาได้นะครับใครจะมา บรรยากาศตอนนี้โอ้รถผมนึกว่าปิดถนนแล้วยังไม่ปิดนะทุกคนก็ดูวุ่นวายหน่อย อีกหน่อยก็จะปิดถนนนะครับ ฝั่งทางโน้นนะครับฝั่งทางโน้นก็มี คนเริ่มมาจองแล้วครับมาจองที่นั่งแล้วนะครับสองฝั่งนะเห็นไหม สองฝั่ง นี่ก็เป็น ซุ้มต่างๆ นี่ เวลานั้น ขบวนแห่ก็จะผ่านแถวนี้นะครับผ่านตามถนน ใครที่เป็นองค์ร่างทรงก็จะ ลงทรงกันนะครับเนี่ย ก็จะเตรียมของ แต่ละซุ้มก็ตกแต่งสวยงามนะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับนี่คือบรรยากาศ งานประเพณีแห่ พระแม่อุมาประจำปีนี้นะครับที่วัดแขกสีลมนะครับ แล้วแต่ความเชื่อของใครนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ผมก็มาถ่ายทอด งานแห่พระแม่อุมานะครับที่วัดแขกสีลมนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศก่อนจะเริ่มงานนะครับก็มีการจัดเตรียมซุ้มต่างๆนะครับ เพื่อ แสดงความเคารพต่อพระแม่นะครับเพราะว่า ก็จะแห่ไปตามถนนเนี่ยครับแต่ตอนนี้ ถนนยังไม่ปิดถนนนะครับรถก็ยังวิ่งอยู่นะครับตอนนี้ ถ้าใครจะเดินทางมาตอนนี้ก็มากันได้นะครับ รถยังวิ่งอยู่นะครับอีกหน่อยก็จะปิดถนนนะครับ หน่อยก็จะปิดถนนนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับทุกคน นี่ครับแต่ละซุ้มก็ตกแต่งนะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ ก็จะยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ อ้อมไปถนนอะไรล่ะสาทรน่ะ ยาวนะครับ ตอนแห่ เสียงเพลงครับกลัวติดลิขสิทธิ์รีบเดิน
อาปูลองนั่งไหมคะปูไหมคะ
โอ้ถนนยังไม่ปิดโน่นทางโน้นก็จองที่นั่งแล้วครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้มาถ่ายทอดบรรยากาศ งาน แห่พระแม่อุมานะครับ
กระดาษมีพัดมี
ที่สีลมนะครับ
สีแดงพัดสีแดงนะจ๊ะ ออกมาได้เลยตรงนะ มาจ้ะจะนั่งอยู่กับไอ้ที่น่ะซื้อเสือจอง
ตอนนี้ก็ จับจองที่นั่งกันแล้วนะครับ แต่ละคนก็จับจองที่นั่งกันแล้ว อีกหน่อยก็ปิดถนนครับ ตอนแห่ก็น่าจะประมาณ ทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายทอดบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับสำหรับเป็นคลิปไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับคือบรรยากาศที่ถนนสีลมนะครับ บรรยากาศแห่พระแม่อุมาเทวี ซึ่งตอนนี้ก็ กำลัง เริ่มนะครับกำลังเริ่มนะครับสำหรับใครที่อยากมาร่วมงานก็ มากันได้นะครับ
พี่ระวังเป่าตัง กับมือถือนะคะ
งานแห่พระแม่อุมานะครับ ที่สีลมครับ จัดทุกปีนะครับจัดยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะปิดถนนนะครับเป็นงานแห่พระแม่อุมานะครับ วัดแขกครับวัดแขก เป็นงานที่ ดังไปทั่วโลกนะ สำหรับใครที่ไม่เคยมา เดี๋ยวก็จะถ่ายทอดบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับตอนนี้กำลังเริ่มพิธีนะครับ อีกหน่อยก็จะปิดถนนนะครับ ขบวนแห่ก็จะเริ่มแห่ประมาณทุ่มนะ ปกติก็จะประมาณทุ่ม อ่ะ ตอนนี้เขาก็กำลังจัดเตรียม จัดยิ่งใหญ่นะครับ นี่ กำลังแห่จัดการ กำลังจัดพื้นที่ งานแห่พระแม่ไงคุณไก่มิน งานแห่พระแม่ มาบ่ อยู่ถนนสีลมนี่เด้วัดแขกวัดแขกมาเด้อมาเด้องานกำลังสิเริ่มเลยคุณคนหลาย จังน้อยเขาก็ปิดถนนเนี่ยจังน้อยเขาก็ปิดถนนแล้ว นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ที่ถนนสีลมวัดแขกนะครับทุกคนมากันได้นะครับกำลังจะเริ่มนะครับงานกำลังจะเริ่ม หน่อยก็จะปิดถนนนะครับคนก็จะเยอะกว่านี้นะ
ไปไม่ได้ร้อน
โอ้แสงแดด แต่ก็แปลกนะครับทุกปีครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ฝนไม่ตกนะ เวลาแห่พระแม่ ฝนจะไม่ตกแปลกดีเหมือนกัน บรรยากาศ ที่วัดแขกนะครับทุกคนวันนี้เป็นวันแห่พระแม่อุมานะครับ